ยินดีต้อนรับทุกท่าน ก่อนรับฟังรบกวนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เสียงไซเรนแผดดังแข่งกับเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน โรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรถูกไฟฟ้าลัดวงจร จนเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรง ควันดำทะมึนลอยขึ้นฟ้า ท่ามกลางความวุ่นวายของคนงานที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ทว่าพบไม่ทันได้หนีออกมา เขาเป็นช่างไฟของโรงงานและยังติดอยู่ด้านในตรงห้องควบคุมไฟฟ้า ถูเว้ย สายไฟแม่งช็อตอีกแล้ว พบสบถพลางพยายามตัดสวิตช์แต่ไฟลุกตามผนังไปไวเกินกว่าจะดับได้ เขาถอยกรูดจนหลังแทบชนกำแพง ร่างใหญ่มีหมีของเขาสั่นไหวเล็กน้อยจากความร้อนและเสียงไฟแตกเปรี้ยๆเฮ้ย ยังมีคนติดอยู่ข้างใน เสียงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงตะโกนขึ้น ทันทีที่ได้ยิน ใครบางคนก็วิ่งทะยานเข้ามาในกองเพลิงอย่างไม่ลังเล นั่นคือต้มกล้า หัวหน้าหน่วยดับเพลิงวัย 36 ร่างสูงใหญ่ หนวดเคราขึ้นครึ้ม ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลเป็นเก่าๆ ที่บอกเล่าประสบการณ์จากไฟนับไม่ถ้วน อยู่ไหน เสียงทุ้มตะโกนก้อง เขากวาดตามองรอบห้องจนเจอร่างของภพที่ติดอยู่มุมหนึ่ง ตรงนี้ ภพโบกมือ น้ำเสียงแหบพร่าด้วยควัน ต้นกล้าไม่รอช้า วิ่งฝ่าความร้อนเข้าไป คว้าแขนภพแล้วกระชากเข้ามาใกล้ก่อนจะอุ้มขึ้นด้วยท่าหมีแบกถังแบบไม่เสียแรง ไหวไหม ไหว แต่ร้อนชิบหายเลย ภพหักแหกร่างซุกเข้ากับอกกว้างของอีกฝ่ายโดยไม่ทันคิด เกาะกูไว้แน่นๆ ต้นกล้าสั่งเสียงเข้ม ก่อนจะพุ่งฝ่าเปลวเพลิงออกไปยังทางออก เสียงไฟลุกโชนดังระงม ผสมกับเสียงเครื่องสูบฉีดน้ำที่สาดเข้ามา ทุกก้าวที่วิ่ง ภพได้กลิ่นควันปนกลิ่นเหงื่อของชายตรงหน้า กลิ่นอบอุ่นแบบผู้ชายแท้ๆที่แปลกประหลาด เพราะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงกว่าเปลวไฟที่กำลังลุกอยู่รอบๆตัวเสียอีก ในที่สุด ทั้งคู่ก็พุ่งออกมาจากอาคารได้สำเร็จ ล้มลงบนพื้นหญ้า ภพไอขอกแขกหน้าแดงทั้งจากความร้อนและความเขินที่ไม่รู้สาเหตุ ต้นกล้าถอดหมวกนิรภัยออก เผยใบหน้าคมเข้มเปื้อนเขม่าวดำ ก่อนจะโน้มตัวลงตรวจดู เจ็บตรงไหนไหม ไม่ แค่แสบตานิดหน่อย ภพตอบพลางหักหายใจ มือหนายกขึ้นบังแสงไฟไว้ แต่สายตากลับเผลอมองใบหน้าคมสันของชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงหน้าแทน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเกินกว่าจะอธิบายได้ว่า เพราะกลัวไฟหรือเพราะผู้ชายที่ช่วยชีวิตไว้กันแน่ ต้นกล้าสบตาแวบหนึ่ง ก่อนจะพูดเรียบๆแต่หนักแน่น ต่อไป ถ้าเกิดอะไรแบบนี้อีก อย่าเสือกเสียงเข้าไปคนเดียวอีกล่ะ กูไม่อยากแบกหมีออกมาอีกรอบ คำพูดห้วนๆทำให้ภพหัวเราะหายเหนื่อยไปครึ่งหนึ่ง ทั้งที่หน้าตายังแดงอยู่ไม่หาย และนี่คือไฟแรกที่เริ่มจุดขึ้นในหัวใจของทั้งคู่ เสียงไม้ฟืนแตกดังเปรี้ยๆภายในสถานีดับเพลิงที่ใช้ก่อไฟอบห้องช่วงอากาศเย็น พบนั่งตัวเกรงอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆ สายตาเหลือบไปมองชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงข้าม ต้นกล้าถอดเสื้อเกราะดับเพลิงแขวนไว้ เผยให้เห็นร่างล่ำที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นๆ และรอยแผลเป็นตามแขน ไหล่ และแผ่นอก เหงื่อที่เกาะเพลายังไม่ทันแห้งดี เพราะเพิ่งกลับจากฝึกซ้อม ขอบคุณนะ ที่วันนั้นช่วยชีวิตไว้ พบพูดเสียงเบา เขาไม่ค่อยถนัดเรื่องการพูดมาก แต่รู้สึกว่าถ้าไม่พูดออกไป มันคงค้างในใจ ต้นกล้าหันมามองแวบหนึ่ง ริมฝีปากใต้หนวดเครายกยิ้มจางๆ ก็นั่นงานกู แต่ถ้าไม่มีนาย ฉันคงไม่รอดออกมาคำพูดตรงๆของภพทำให้เกิดความเงียบแปลกๆในห้อง มีเพียงเสียงไฟลุกพรึบพราบดูในเตาเหล็กที่ดังสม่ำเสมอ ต้นกล้าเอนตัวพิงเก้าอี้ แขนใหญ่พาดบนพนัก หัวเราะหึๆ กูยังไม่ได้ถามเลย มึงชื่ออะไร ภพ เป็นช่างไฟฟ้า หืม สมกับที่กูเจอในกองไฟจริงๆ ภพหัวเราะแห้งๆ ก็ทำงานกับไฟทุกวัน แต่ไม่คิดว่าจะได้เกือบถูกมันเผา ต้นกล้าพยักหน้า พลางยกขวดน้ำขึ้นดื่ม กล้ามแขนกระตุกจนเส้นเลือดนูน ภพแอบเหลือบตาไปมองแล้ว รีบเบือนสายตาหนีอย่างรวดเร็ว หัวใจดันเต้นแรงกว่าเดิมเสียอีก ทำไมมึงมองกูแล้วหันหนีล่ะ ต้นกล้าเอ่ยถามแบบตรงๆ น้ำเสียงติดจะล้อเลียนเล็กน้อย เปล่า ไม่ได้มองสักหน่อย ภพรีบปฏิเสธ หน้าร้อนเผาจนแทบไม่ต้องพึ่งไฟในเตา ต้นกล้าหัวเราะอีกครั้ง <laughs> กูหน้าตาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ ก็ดูน่าเกรงขามดี สายตาคมใต้คิ้วหนาของต้นกล้าจับจ้องนิ่งๆ ราวกับอยากอ่านใจคนพูด แต่แทนที่จะซักไซ้เขากลับพูดเปลี่ยนเรื่อง คืนนี้จะกลับบ้านยังไงอะรถเมล์หมดละมั้ง กะว่าจะเดินกลับ ไกลชิบหาย เดี๋ยวกูไปส่ง ไม่เป็นไร อย่าดื้อ ต้นกล้าพูดตัดบท เสียงเข้มจนคนฟังใจสั่น ค่ำคืนนั้น ภพจึงได้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของหัวหน้าดับเพลิงหุ่นหมี ร่างใหญ่ตรงหน้าโอบล้อมด้วยกลิ่นเหงื่อ กลิ่นควันไฟ และความอบอุ่นแปลกประหลาดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลมเย็นพัดผ่าน แต่แผ่นหลังหนาที่เขาพิงอยู่ กลับทำให้รู้สึกปลอดภัยจนเกินบรรยาย และนั่นคือก้าวแรกที่ทำให้หมีข้างไฟ เริ่มกลายเป็นหมีข้างใจ เสียงเปิดกระป๋อง ฝืบ ดังขึ้นในห้องพักเล็กๆ ข้างโรงงานเก่า พบนั่งเอนหลังพิงเก้าอี้พลาสติก สวมเสื้อกล้ามสีขาวที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ มือใหญ่ถือกระป๋องเบียร์เย็นๆ ยกขึ้นดื่มเพื่อดับความเหนื่อย โคตรร้อน เขาพึมพำออกมา ทว่าเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้าประตู แดกคนเดียวไม่ชวนกันเลยนะ พบเงยหน้าขึ้นทันที เห็นต้นกล้าในชุดลำลอง เสื้อยืดรัดอกสีเข้มกับกางเกงยีนส์ตัวเก่า ร่างใหญ่ยืนพิงประตู พร้อมถือถุงพลาสติกใส่เบียร์เพิ่ม อ้าว มาถึงนี่ได้ไง พบถามอย่างงงๆ ถามยามข้างโรงงาน มันบอกห้องมึงอยู่ตรงนี้ ต้นกล้าวางถุงลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ ก่อนทิ้งตัวนั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม จะนั่งแดกคนเดียวได้ไงวะ เบียร์มันต้องกินสองคนถึงจะหมัน พบหัวเราะฮือๆยกกระป๋องชนกับอีกฝ่ายเบาๆ กลึก ผ่านไปหลายกระป๋อง บรรยากาศก็เริ่มคลายเกร็งลง ต้นกล้านั่งเอนหลัง ขาแผ่กว้างเต็มพื้นที่ ดวงตาคมภายใต้หนวดเครามองอีกฝ่ายอย่างจับจ้อง ทำไมชอบนั่งมองกูนักวะ ต้นกล้าเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเหมือนล้อแต่แฝงความจริงจัง พบสะอึกใจเต้นแรง รีบหันหน้าหนี ไม่ได้มอง โกหกไม่เนียนหรอก มือใหญ่ของต้นกล้าคว้านกระป๋องเบียร์พบไปวางไว้บนโต๊ะ ก่อนจะก้มโน้มเข้ามาใกล้ จนลมหายใจอุ่นๆ ปรินรดข้างแก้ม จริงๆแล้ว มึงกำลังเขินกูใช่ปะ หัวใจพบเต้นโครมครามราวกับกลองใหญ่ ใบหน้าร้อนเผาจนไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือเพราะผู้ชายตรงหน้า ไม่ตอบก็แปลว่าใช่ ต้นกล้าพูดต่อก่อนหัวเราะหึในลำคอ พบเบือนหน้าหนี แต่กลับถูกมือใหญ่จับคางให้หันกลับมา ดวงตาของทั้งสองสบกันอย่างตรงไปตรงมา วินาทีนั้น ความเงียบเข้ามาแทนที่ เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งสองคน ริมฝีปากของต้นกล้าขยับเข้าใกล้ และแอน จูบแรกก็เกิดขึ้นท่ามกลางกลิ่นเบียร์และเหงื่อมีที่ไม่ใช่ความโรแมนติกแบบในหนัง แต่กลับเป็นความจริงที่เข้มข้นและร้อนแรง จนทั้งสองแทบลืมหายใจ พบเบิกตากว้างเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆหลับตาลง ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงเข้าสู่ไฟที่ร้อนกว่ากองเพลิงที่เคยเจอมา เสียงหายใจยังถี่รัว หลังจากริมฝีปากของทั้งสองผละออกจากกัน ภพยกมือขึ้นแตะปากตัวเอง ดวงตาคมกว้างเต็มไปด้วยความตกใจปนสับสน นี่ นาย เสียงเขาสั่น ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี ต้นกล้ายกยิ้มมุมปาก มือหนายังจับคางภพไว้อยู่ ทำไม จูบแล้วจะถอยเหรอ มันเร็วไปไหมวะ ภพพูดตะกุกตะกัก หัวใจยังเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ต้นกล้าหัวเราะหึเบาๆ ชีวิตคนมันสั้นนัก จะรอให้ไฟเผาไปก่อนได้ไง ประโยคนั้นทำให้บรรยากาศเงียบลงอีกครั้ง แต่อบอวลด้วยความร้อนบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่จากเบียร์หรือไฟในเตา คืนนั้นทั้งคู่ไม่ได้หยุดเพียงแค่จูบเดียว ต้นกล้าลุกขึ้นเดินอ้อมมาหยุดตรงหน้าภพ ก่อนจะยื่นมือออกมา ไปนอนข้างในเถอะ ห้องนี้พื้นแข็ง เดี๋ยวมึงจะปวดหลัง ภพลังเลเล็ดหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยอมให้ต้นกล้าดึงขึ้น พาเข้าไปในห้องนอนเล็กๆ ที่มีเพียงเตียงเก่า และพัดลมตั้งโต๊ะ ทันทีที่ประตูปิดลง เสียงปังเบาๆก้องในอกของภพยิ่งกว่าข้างนอก ต้นกล้าโน้มเข้ามาใกล้อีกครั้ง คราวนี้ไม่รีรอ ริมฝีปากหนาทาบลงแรงกว่าเดิม ลมหายใจสอดประสานกันอย่างร้อนแรง ภพเผลอครางในลำคอเบาๆ มือใหญ่ของต้นกล้าลูบไปตามต้นแขนและแผ่นหลังของเขา ราวกับจะจุดไฟให้ลุกโชนยิ่งกว่าเดิม มึงจะทำอะไร ภพกระซิบเสียงพร่าเมื่อถูกกดลงบนเตียง เผามึงด้วยไฟของกู ต้นกล้าตอบเสียงต่ำ แววตาคมเต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่ไม่ปิดบัง เสื้อกล้ามของภพถูกถอดโยนไปที่พื้น เผยให้เห็นร่างใหญ่ล่ำ เต็มไปด้วยขนอกและเหงื่อที่ไหลซึม กลิ่นตัวแบบหมีแท้ๆคลุ้งไปทั้งห้อง ต้นกล้าโน้มกดริมฝีปากลงบนอกเปลือย ลิ้นร้อนลากผ่านจนภพแผลกัดฟันแน่น หัวใจเต้นถี่ ไฟในอกลุกแรงกว่าทุกเปลวที่เขาเคยเผชิญ เช้าวันถัดมา แสงแดดลอดผ่านบานเก่าเข้ามาในห้องเล็กๆ ภพพลิกตัวช้าๆ กล้ามเนื้อปวดระบมไปทั้งตัว ก่อนจะสะดุ้งนิดเมื่อสายตาเห็นร่างใหญ่ที่นอนตะแคงอยู่ข้างๆ ต้นกล้านอนเปลือยท่อนบน หนวดเครารุงรังแนบแก้มกับหมอน กลามอกกับแขนใหญ่เต็มไปด้วยรอยข่วนแดงๆ ที่เขาเป็นคนฝากไว้เมื่อคืน เพียงแค่เห็นภาพนั้น หัวใจภพก็เต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เตือนแล้วเหรอ เสียงทุ้มเข้มเอ่ยขึ้นโดยไม่ลืมตา มือใหญ่เอื้อมมากอดเอวเขาไว้แน่น ขยับตัวเสียงดังจนกูตื่นเลย ปล่อยดิ เดี๋ยวใครมาเห็น ภพดันไหล่อีกฝ่ายเบาๆ แต่ต้นกล้ากลับกระชับอ้อมแขนแน่นกว่าเดิม กูไม่แคร์ คำพูดตรงๆนั้นทำเอาภพเงียบไปพักหนึ่ง ใบหน้าแดงจัด เพราะทั้งเขินทั้งไม่รู้จะเอายังไง แต่ความอบอุ่นกลับอยู่ได้ไม่นาน เย็นวันนั้น ขณะภพกำลังซ่อมสายไฟในโรงงาน เพื่อนร่วมงานก็แซวขึ้นมา เฮ้ย ไอ้ภพ เห็นวันก่อนขึ้นมอไซค์หัวหน้าดับเพลิงไปส่ง เก๊กกันหรือไงวะ เสียงหัวเราะร่วนดังขึ้นรอบๆ ภพชะงัก มือที่จับคีมแน่นจนเส้นเลือดปูด ไม่ใช่ เขาตอบเสียงแข็งทันที แต่แววตาที่วูบไหวก็เหมือนบอกอะไรบางอย่างเกินกว่าคำพูด คืนนั้นเขากลับมาเจอต้นกล้าอีกครั้งที่หน้าห้อง ร่างใหญ่ยืนพิงรถอยู่ สูบบุหรี่พลางมองเขานิ่งๆ เป็นไงบ้างวันนี้ ต้นกล้าถามเสียงเรียบ ภพไม่ตอบทันที เดินผ่านเข้าไปในห้องราวกับจะหลบหน้า แต่ก็ถูกดึงแขนไว้ เขารู้กันหมดแล้วใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำกดลงเหมือนคำถาม แต่จริงๆ คือคำยืนยัน ภพกัดฟันแน่น มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะรู้ แต่กูอยากให้รู้ คำพูดหนักแน่นนั้นทำให้ภพสะดุ้งเงยหน้ามอง แววตาคมใต้เคราของต้นกล้า เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ภพ กูไม่ใช่คนที่จะซ่อนสิ่งที่กูอยากได้ กูอยากได้มึง หัวใจภพเต้นแรงจนเจ็บอก รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะละลาย แต่ก็ยังมีบางอย่างค้างคา ถ้าใครรู้ งานกูอาจไม่เหมือนเดิม ชีวิตกูอาจพังหมด เขาพูดเสียงสั่น แววตาเต็มไปด้วยความกลัว ต้นกล้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะดึงอีกฝ่ายเข้ามากอดแน่น ใบหน้าฝังกับซอกคอภพ ว่ามันจะพังแค่ไหน กูก็จะอยู่กับมึง คำพูดนั้นเหมือนเปลวไฟแผดเผาเท่าความลับที่ภพพยายามปิดบังมานาน แต่ไฟที่สว่างก็อาจเผาผลาญสิ่งรอบตัวได้เช่นกัน เสียงไซเรนดังแว่วเข้ามาในโรงงานกลางคืน ภพที่กำลังตรวจสายไฟอยู่ ต้องเงยหน้ามอง เห็นรถดับเพลิงคันใหญ่แล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไฟลุกจากโกดังเก็บไม้ด้านหลัง คนงานแตกตื่นวุ่นวาย ต้นกล้าในชุดเต็มยศหัวหน้าหน่วย กระโดดลงจากรถ ตะโกนสั่งเสียงดัง ทุกคนถอยออกไป กั้นพื้นที่ ภาพนั้นทำให้ภพรู้สึกทั้งภาคภูมิใจและหวั่นไหวในเวลาเดียวกัน ท่ามกลางควันหนาทึบ มีชายหนุ่มอีกคนก้าวลงจากรถตามมา คือกาย พนักงานใหม่ของหน่วยดับเพลิง ใบหน้าคมเข้ม ผิวแทน รูปร่างสูงใหญ่ไม่แพ้ต้นกล้า หัวหน้าครับ ผมจัดการฝั่งซ้ายเองครับ กายตะโกนเสียงดังก่อนวิ่งตรงเข้าไปในกองเพลิง ภพยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ จู่ๆก็รู้สึกหน่วงในอก เมื่อเห็นต้นกล้าเหลือบตามองกายด้วยสายตาที่ต่างจากเวลามองคนอื่น สายตาไว้ใจ หลังไฟสงบ เวลาล่วงเลยถึงเกือบเที่ยงคืน ภพนั่งรอที่หน้าห้องพัก ร่างกายเหนื่อยล้า แต่ใจยิ่งกว่าหนัด เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เขาเงยหน้าขึ้น เห็นต้นกล้าเดินมากับกาย ทั้งคู่หัวเราะกันเบาๆ ก่อนที่กายจะตบบ่าหัวหน้าแรงๆแบบสนิทสนม หัวหน้า วันนี้ถ้าไม่มีพี่นะ ผมคงแย่ ขอบคุณจริง ๆ ครับ มึงก็ทำดีแล้วว่ะ ต้นกล้าตอบกลับ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ภพไม่คุ้นหู หัวใจภพหดเกร็งทันที ความรู้สึกที่เขาไม่อยากยอมรับกำลังคุกรุ่นเหมือนไฟในอก และนี่คือจุดเริ่มต้นของไฟที่3ที่พร้อมจะทดสอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ช่วงนี้ภพทำงานเสร็จแล้วมักจะรีบกลับ ไม่แวะไปหาต้นกล้าเหมือนแต่ก่อน แม้หัวหน้าหน่วยดับเพลิงจะโทรหา ก็มีแต่เสียงอ้างว่าเหนื่อย หรือไม่ก็ปัดว่า ยุ่งอยู่ ต้นกล้ารู้สึกทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เย็นวันหนึ่ง ภพนั่งดื่มเบียร์อยู่คนเดียวที่ห้อง ใจยังวนเวียนกับภาพต้นกล้าและกายที่หัวเราะด้วยกัน มันกวนใจจนกินไม่ลง กูไม่ควรจะคิดอะไรแบบนี้ เขาก็แค่หัวหน้ากับลูกน้อง ภพพึมพำกับตัวเอง แต่ยิ่งบอกก็ยิ่งขัดกับความจริงในใจ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก เมื่อเปิดออกก็เห็นต้นกล้ายืนอยู่ ร่างใหญ่เต็มไปด้วยเหงื่อจากการฝึกกับทีม ไฟในดวงตาคมยังแรงเหมือนเดิม มึงหายหัวไปหลายวันแล้วนะภพ ต้นกล้าเอ่ยตรงๆ มีอะไรจะบอกกูไหม ภพเบื่อนหน้า กูแค่ยุ่งไม่ได้มีอะไร แต่ต้นกล้าไม่ยอม เขาก้าวเข้ามาในห้องทันที ปิดประตูดัง ปั้ง แล้วมองภพนิ่งๆ กูไม่ใช่เด็ก กูดูออก มึงโกรธกูเรื่องกายใช่ไหม หัวใจภพกระตุกแรง เขาเผลอกำขวดเบียร์แน่น กูไม่ควรจะคิดอะไรแบบนี้ เขาก็แค่หัวหน้ากับลูกน้อง ภพพึมพำกับตัวเอง แต่ยิ่งบอกก็ยิ่งขัดกับความจริงในใจ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก เมื่อเปิดออกก็เห็นต้นกล้ายืนอยู่ ร่างใหญ่เต็มไปด้วยเหงื่อจากการฝึกกับทีม ไฟในดวงตาคมยังแรงเหมือนเดิม มึงหายหัวไปหลายวันแล้วนะภพ ต้นกล้าเอ่ยตรงๆ มีอะไรจะบอกกูไหม ภพเบือนหน้า กูแค่ยุ่งไม่ได้มีอะไร แต่ต้นกล้าไม่ยอม เขาก้าวเข้ามาในห้องทันที ปิดประตูดัง ปั้ง แล้วมองภพนิ่งๆ กูไม่ใช่เด็ก กูดูออก มึงโกรธกูเรื่องกายใช่ไหม หัวใจภพกระตุกแรง เขาเผลอกำขวดเบียร์แน่น ไม่เกี่ยวกับกูหรอก มึงจะหัวเราะกับใครก็เรื่องของมึง แต่กูอยากให้มันเป็นเรื่องของมึง ภพพูดเสียงเข้ม ก่อนจะคว้าอาแขนภพมากอดไว้แน่น มึงคิดว่ากูไม่รู้หรอว่ามึงกำลังหึง คำพูดนั้นทำให้ภพตัวแข็ง หัวใจเต้นรัว ความจริงถูกลากออกมาเหมือนควันจากกองไฟที่ปิดไม่มิด กูไม่ได้หึง เสียงสั่นจนฟังไม่ออกว่ากำลังโกหก หรือกำลังยอมรับ ต้นกล้ายกมือหนาขึ้นแตะคางภพ บังคับให้สบตากันตรงๆ ถ้ามึงไม่หึง งั้นจูบกูแล้วบอกว่ามึงไม่รู้สึกอะไร ภพเม้มปากแน่น แต่เมื่อริมฝีปากถูกกดทาบลงมาอีกครั้ง แรงและจริงจังกว่าครั้งไหน เขาก็รู้ทันทีว่าตัวเองกำลังแพ้ จากจูบกลายเป็นการกอดที่แน่นขึ้น ภพเผลอปล่อยเสียงครางออกมา ร่างใหญ่ทั้งสองชนกันเต็มแรงจนเกือบล้มไปที่โซฟา ภายในห้องเล็กๆ เต็มไปด้วยกลิ่นเหื่อ กลิ่นเบียร์ และความร้อนแรงที่ไม่ต่างจากไฟเผาผลาญ ภพรู้แล้ว สิ่งที่เขาหนีไม่พ้น ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความจริงที่ว่าเขาหวงต้นกล้า จนไม่อยากให้แบ่งไปให้ใคร ริมฝีปากหนาของต้นกล้าอดจูบลงมาอย่างหนักแน่น ภพพยายามผลักออกในตอนแรก แต่แรงของหัวหน้าหน่วยดับเพลิงกลับมากเกินไป ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกกอดแน่นเข้า ภพ กูไม่ให้มึงหนีอีกแล้ว เสียงทุ้มกระซิบหอบแผ่วในจังหวะที่ถอนริมฝีปากออก หัวใจภพเต้นทีรัว ร่างกายร้อนเผาราวกับถูกโหมด้วยเพลงที่ข่มไม่ได้ มือใหญ่ของต้นกล้าเลื่อนลงลูบแผ่นหลัง ก่อนจะกดภพให้นั่งพิงโซฟาเต็มแรง เสื้อช่างไฟที่มีคราบน้ำมันถูกกระชากถอดออกอย่างรวดเร็ว กล้ามอกแน่นและรอยเหงื่อปรากฏชัดในแสงไฟสลัว อย่า ต้นกล้า ภพภูมิเอ่ยเสียงสั่น มือยังพยายามยันอกหนาไว้ แต่ต้นกล้าโน้มตัวลงมาแนบชิด กดหน้าผากกับหน้าผาก กูรอมานานแล้ว มึงเองก็เหมือนกัน ความเงียบเพียงเสี้ยววินาทีถูกแทนที่ด้วยเสียงเสื้อผ้าถูกปลดออกทีละชิ้น ร่างใหญ่ทั้งคู่เปลือยเปล่าต่อกัน ไม่มีสิ่งใดกั้นไว้ ไฟในดวงตาของต้นกล้าแรงกล้า ร่างกำยำปกคลุมลงมา กอดรัดแนบแน่นราวกับจะหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียว เสียงหอบ เสียงกระแทก เสียงเรียกชื่อกันดังแทรกไปกับลมหายใจร้อนแรง ห้องเล็กๆ สั่นสะท้านราวกับจะถูกเผาไหม้ ภพจิกเล็บลงบนแผ่นหลังกว้าง ร้องชื่ออีกฝ่ายด้วยเสียงที่ไม่เคยคิดว่าจะหลุดออกมา ต้นกล้าก็กระซิบตอบด้วยเสียงทุ้มต่ำ ของโก้ มึงเป็นของกูคนเดียว เมื่อทุกอย่างผ่านไป ร่างทั้งสองยังคงเหนื่อยหอบผาดทับกันอยู่บนโซฟา กล้ามเนื้อใหญ่เต็มไปด้วยรอยจูบ รอยกัด และรอยแดงที่ต่างฝากไว้ ต้นกล้ายกมือหนาลูบเส้นผมเปียกเหือดของภพเบาๆ แววตาคมอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยมีให้ใคร ต่อให้มอดไหม้หมดทั้งโลก กูก็จะไม่ปล่อยมืออีกแล้ว ภพหลับตาแน่น ใจเต้นแรงทั้งเขิน ทั้งหวั่น และทั้งอบอุ่นในคราวเดียว เขารู้แล้วว่า ต่อจากนี้หนีไม่พ้นอีกแล้ว เช้าวันถัดมา ภพสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ดังลั่น เขารีบคว้ามากดปิด ก่อนจะหันไปมองร่างเปลือยใหญ่ที่ยังนอนพาดอยู่ข้างๆ ต้นกล้าหลับสนิท มือหนายังโอบเอวเข้าไว้ไม่ปล่อย แม้ตอนหลับก็ยังเหมือนจะปกป้อง หัวใจภพเต้นแรง ภาพเมื่อคืนผุดขึ้นมาทันที เขาเอียงหน้าหลบอย่างเขิน แต่รอยจูบแดงเต็มอก กลับตอกย้ำว่ามันไม่ใช่ฝัน ตลอดทั้งวัน ภพทำงานด้วยอาการเหม่อลอย ยิ่งเมื่อก้าวเข้าโรงงานก็ยิ่งอึดอัด เพราะสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เขา กระซิบกระซาบกันเงียบๆ เฮ้ย ได้ข่าวจริงปะวะ ไอ้ช่างไฟกับหัวหน้าดับเพลิงอะ กูเห็นเมื่อคืน รถหัวหน้ามันจอดหน้าหอช่างไฟนะ เสียงลือแพร่เร็วเหมือนไฟลาม ภพกัดฟันแน่น รู้สึกทั้งอับอายทั้งกังวล เขาไม่อยากให้ใครเอาเรื่องนี้ไปพูดกันสนุกปาก เมื่อหันไปก็เห็นกาย ยืนอยู่ไม่ไกล ใบหน้าคมเข้มมองมาด้วยสายตาคล้ายถามว่า เรื่องจริงเหรอ หัวใจภพหดเกร็งขึ้นมาทันที เย็นนั้น ต้นกล้าแวะมาหาตามปกติ แต่ภพกลับเลือกเลี่ยง เขารีบพูดเสียงแข็ง มึงไม่ต้องมารับกูทุกวันหรอก คนเขาจะนินทากัน ต้นกล้าขมวดคิ้ว ช่างแม่งสิ เขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขา กูไม่ช่าง กูอยู่ตรงนี้ กูต้องเจอคนพวกนี้ทุกวัน ภพเผลอระเบิดเสียงดัง จนคนรอบข้างหันมามอง ต้นกล้าชะงักไป แววตาคมวูบลง เขาเงียบไปนานก่อนจะพูดเสียงเบาแต่จริงจัง งั้นมึงกำลังอายที่อยู่กับกูเหรอภพ คำถามนั้นทำให้ภพตัวสั่นไปทั้งร่าง เขาไม่รู้จะตอบยังไง รู้เพียงว่าความรักครั้งนี้ร้อนแรงเหลือเกิน จนเริ่มเผาใจตัวเอง คืนนั้นภพนอนพลิกไปพลิกมา ความรู้สึกสับสนตีกันวุ่น ระหว่างความรักที่โหยหากับความกลัวสายตาคนอื่น เขาไม่รู้ว่าควรเลือกอะไร แต่รู้เพียงอย่างเดียวว่า หากปล่อยไปแบบนี้ ไฟที่เผาเขากับต้นกล้าอาจเหลือแค่ซาก เสียงซุบซิบในโรงงานและสถานีดับเพลิงยังคงดังอยู่ แต่คราวนี้ภพไม่เดินหนีเหมือนก่อน เขาตัดสินใจหันไปมองหน้าต้นกล้าที่ยืนอยู่ข้างๆอย่างมั่นคง ต้นกล้า กูไม่ไหวแล้วว่ะ ที่ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ภพพูดเสียงสั่นแต่ชัดเจน กูไม่อยากให้คนอื่นมาว่ามึงเพราะกู ต้นกล้าส่ายหน้า ก่อนเอามือหนาจับไหล่เขาแน่น ฟังนะภพ มึงไม่ต้องอายใคร ไม่ต้องหลบใคร กูยืนอยู่ตรงนี้เพราะกูเลือกมึง แล้วกูก็จะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไป ภพกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หัวใจเหมือนถูกปลดพันธนาการ เขาหันไปสบตาคนตรงหน้าเต็มๆ ต่อให้รอบตัวมีเสียงนินทา แต่ในแววตาคมนั้นมีแต่ความมั่นคง ต้นกล้า กูรักมึงนะ ต้นกล้ายิ้ม มุมปากที่แข็งแรง เผยรอยอ่อนโยนออกมาเต็มที่ เขากระชับร่างภพเข้ามากอดแน่น ท่ามกลางแสงแดดยามเย็นที่ส่องลอดเข้ามา กูก็รักมึงภพ ไม่ว่าคนทั้งโลกจะพูดอะไร มึงคือบ้านของกูแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่ตัดสินใจไม่หลบเลี่ยง แต่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเปิดเผย แม้บางครั้งจะยังมีเสียงกระซิบ แต่ภพกลับไม่หวั่นไหวอีก เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่โอบเขาไว้ไม่ใช่สายตาคนอื่น แต่เป็นเปลวรักอุ่นๆของต้นกล้า ค่ำคืนนั้น พวกเขานั่งพิงกันบนโซฟาเล็กในบ้านใหม่ หัวใจเต้นไปพร้อมกัน ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมาก เพียงแค่กอดและหายใจใกล้ๆ ก็รู้แล้วว่า ไฟครั้งนี้จะไม่ดับลงง่ายๆ